ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่ผม CMG Element CH นะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาสอนเอ่อระบบมินิเกมฆาตกรนะครับ ที่ผมเคย live stream ไปเมื่อประมาณ สองสาม วันที่แล้วนะครับ ระบบนี้จะเป็นแบบควบคุมด้วยตัวเองนะครับ ก็มีการควบคุมอยู่ สอง อย่างก็คือ ระบบเริ่มเกมนะครับ เมื่อเรากดเริ่มเกมแล้วเนี่ย ทุกคนก็จะวาร์ปมาที่สนามแล้วก็ได้รับการสุ่มบทบาทนะครับก็อันนี้ผมเล่นคนเดียวก็แปลว่าเป็นฆาตกร และตอนนี้ก็เอ่อถ้าเราอยากเริ่มใหม่นะครับ ให้เรากดเอ่อ reset เกมนะครับ ก็กลับไปกด reset เกมอ่าทุกคนก็จะวาร์ปอยู่ที่ห้องรอนะครับ ผู้ควบคุมเนี่ยก็จะใช้คนเดียวพอ ก็จะเป็นแอดมินนะครับที่จะคอยควบคุมแบบนี้ แล้วก็วิธีที่จะเข้าห้องควบคุมนะครับ ก็สามารถใช้ ที พี แล้วตามด้วยพิกัดได้ เออถ้าไม่สะดวกนะครับ ที พี แล้วจำพิกัดไม่ได้ก็ ผมก็จะใช้วิธีนี้นะครับ ก็คือ สมมติถ้าเราอยากเริ่มใหม่นะครับ เริ่มใหม่ ผมก็จะตั้งแท็กเอาไว้ครับ ให้เราพิมพ์แท็ก at p add แล้วก็ room นี่ครับ อ่า ทีนี้ก็กลับมาได้แล้ว ปกติแล้วถ้าเราจะพิมพ์แบบนี้ในแมปตัวเองมันก็ไม่สามารถ teleport ได้นะครับ อ่า อันนี้ผมใช้ commandblock นะครับเมื่อกี้ อ่า ก็เริ่มจาก commandblock อันนี้ก่อนเลยนะครับ commandblock ที่ที่จะต้องใช้ตลอดเวลานะ อ่ะ อย่าง command ที่แบบพิมพ์แท็กแล้วก็วาร์ปมาที่ห้องควบคุมนะครับ ก็จะมีสอง command อ่ะ เป็น repeat always active แล้วก็ตามด้วยคำสั่ง tp at a tag เท่ากับ room แล้วตามด้วยพิกัด พิกัด สี่สี่ศูนย์ ก็ ก็จะเป็นพิกัดที่อยู่ในห้องควบคุมนะครับ นี่พิกัดตรงนี้ สี่สี่ศูนย์ แล้วก็อีก command หนึ่งก็คือ เป็น change condition always active เป็นคำสั่ง tag at a remove room ก็คือลบแท็ก room ออกทุกคนหลังจากที่วาร์ปไปแล้ว อ่ะ เดี๋ยวเรา เดี๋ยวผมแสดงให้ดูอีกรอบก็คือ tag at p add room นี่ครับ เราก็จะวาร์ปมาที่ห้องนี้แล้วแท็กก็ถูกลบออกจะได้ไม่ต้องวาร์ปอีกนะครับ โอเค อ่า แล้วก็ command เกี่ยวกับ Effect นะครับ ก็จะมีอยู่สอง command นะ ก็ command แรก repeat uncondition always active ยี่สิบ delay tick ด้วยนะครับ ก็คำสั่งแรกเป็น effect คนที่ไม่ใช่เอ่อ murder นะครับ จะได้รับ effect weakness ระดับ สองร้อยห้าสิบห้า นะครับ อ่า ก็มันเป็นเอฟเฟกที่ทำให้เราตีเบาและเราจะตีใครไม่ได้นะครับ มันก็จะเป็นแบบเป็น protect ด้วยนะ เพราะว่ามันจะได้ไม่ตีกันในล็อบบี้นะครับ อ่า โอเค จากนั้นเนี่ย ก็จะมีอีก command หนึ่งก็คือ chain uncondition always active effect effect ให้กับคนที่เป็นเอ่อฆาตกรนะครับ ก็คือ murder เนี่ยแหละ ให้ effect ตีแรงระดับ สี่ นะครับ ก็คือ สาม แต่ว่ามันมันบวก หนึ่ง ด้วย เดี๋ยวผมจะแสดงให้ดูนะ คนที่จะเป็น murder เนี่ย จะต้องมี tag เท่า tag เป็น murder นะครับ ก็ tag sp as murder นี่ครับ อ่ะ ทีนี้ก็ ก็จะมีเอฟเฟกตีแรงมาแทนที่แล้วนะครับ ตีแรงระดับ ไอ วี ก็ระดับ สี่ มันก็จะตีแรงขึ้นนะครับ ถ้าใช้คู่กับดาบเหล็กเนี่ย มันก็จะตีได้แบบตีตีคนได้ภายในดาบเดียวนะครับ อ่า อันนี้คือคุณสมบัติของฆาตกรนะครับ ก็จะมี command ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งครับ ก็คือ command แสดง Action Bar นะครับ ว่าสถานะเกมในตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ command แรกเป็น repeat uncondition always active ยี่สิบ delay tick นะครับ อันนี้ execute ก็คือถ้าสมมุติว่ามีคนธรรมดาอยู่ ก็แปลว่าแบบมีแค่ผู้รอดชีวิตเท่านั้น แล้วก็ command ต่อมานะครับ chain uncondition always active อันนี้ก็คือจะแสดงว่ามีแค่ฆาตกรอยู่นะครับ เนี่ยก็หมายความว่าฆาตกรได้ฆ่าคนธรรมดาไปหมดแล้วนะครับ โอเค แล้วก็ command สุดท้าย chain uncondition always active อันนี้ก็คือยังมีทั้งฆาตกรและผู้รอดชีวิตอยู่ ยังยังไม่รู้ผลแพ้ชนะนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะแสดงให้ดูนะครับ สมมุติว่าผมเนี่ยเป็นฆาตกรนะครับ ก็ก็จะมีแท็ก murder อยู่ Tag murder อ่า ทีนี้ผมก็จะเป็น murder และตอนนี้ก็มีแค่ฆาตกรนะครับ เพราะว่าผมอยู่ในเซิร์ฟคนเดียวนะครับ อ่า แล้วก็ผมจะลบออกนะครับ remove โอเค อ่ะ สมมุติว่าผมเป็นคนธรรมดานะครับ add normal อันนี้แท็กสำหรับคนธรรมดา ปึ๊บ นี่ ก็จะมีแค่ผู้รอดชีวิตก็คือผมคนเดียวครับ ถ้าสมมุติว่าในเซิร์ฟเราเนี่ยมีทั้งฆาตกรและคนธรรมดานะครับ เดี๋ยวผมจะเพิ่มแท็กฆาตกรเพิ่มให้กับตัวเองอีกนะครับ add murder นี่ครับ ก็มันจะขึ้นว่ามีทั้งฆาตกรและผู้รอดชีวิตอยู่ในเซิร์ฟนะครับ เออ แต่มันก็แบบอาจจะกระพริบนิดนึงนะครับ แต่ว่าก็ยังพอดูรู้เรื่องบ้าง อ่า โอเค อ่ะ ดูที่ระบบเริ่มเกมนะครับ ระบบเริ่มเกมก็จะมีทั้งหมดหลาย command เลยทีเดียวนะ เพราะว่าต้องเซตหลายอย่างอยู่นะครับ command แรกนะครับ ก็คือ teleport ทุกคนนะครับ ที พี ทุกคน command ส้มธรรมดานะ ที พี ทุกคนไปที่ map นะครับ ไปที่ map สนามอะ สนามฆาตกรนะครับ ที่เราจะเล่นนะ อ่า สมมุติว่าเราสร้างไว้แล้ว แล้วก็เราก็ตั้งไว้จุดหนึ่งครับ เป็นจุดเริ่มต้นนะครับ อ่า ของผมก็จะเป็นศูนย์ สี่ สี่สิบ สี่สิบหก ประมาณนี้นะครับ อ่า ก็จะพาทุกคนเนี่ยมาที่สนามเลย โอเค command ต่อมา อันนี้เป็น chain always active นะครับ ก็จะโชว์การสุ่มบทบาทนะครับ สุ่มบทบาท แล้วก็ command ต่อมา chain always active อันนี้เพิ่ม สองร้อย delay tick นะครับ ทำไมถึงเพิ่มนะ เพราะว่าจาก command ที่สองเนี่ย เราแบบแสดงบนหน้าจอว่าเรากำลังสุ่มบทบาท เราก็จะเพิ่ม delay ในการสุ่มนิดหน่อยนะครับ อันนี้ สองร้อย delay tick ที่ผมเพิ่มก็คือรอประมาณ สิบ วินะครับ แล้วก็จะสุ่มบทบาทให้ โอเค โดยคำสั่งสุ่มอันแรกนะครับ ก็คือสุ่ม murder นะครับ tag at r at murder สุ่ม murder นะครับ หนึ่งคน จากนั้น Chain always active นะครับ จากนั้นก็จะเป็นคำสั่ง ก็คือ ให้บทบาททุกคนที่ไม่ใช่เบอร์ murder นะครับ ให้เป็นคนธรรมดาหมด อ่า ก็จะเป็น tag at a tag ไม่เท่ากับ murder as normal นะครับ command ต่อมาเป็น chain always active นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการ title แสดงบอก บอกว่าคุณเนี่ย คนที่ใช่ไม่ใช่ murder ทั้งหมดเนี่ย คือคุณเป็นคนธรรมดา โอเค มันต่อมาก็คือ chain always active เหมือนเดิม จะแสดง ว่าคุณเป็นฆาตกรนะครับสำหรับคนที่มีแท็ก murder นะ โอเค command ต่อมา chain always active อันนี้ก็จะเป็น give at a tag เท่ากับ murder iron sword ก็คือเป็นคำสั่งให้ของนะครับ ก็คือให้ดาบเหล็กแก่ คนที่เป็นฆาตกรนะครับ และก็ command สุดท้ายนะครับ chain always active spawn point อันนี้ก็ เป็น ที่ที่ทุกคนแบบ เป็นจุดเกิดของทุกคนนะครับ เป็นจุดเกิดใหม่ เราต้องเซตไว้นะครับ อ่ะ อันนี้เป็นห้องสำหรับจุดเกิดใหม่นะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะสอนวิธีสร้างห้องนี้นะครับ ก็อย่างแรกเลยก็คือ ก็คือต่อบล็อกให้ขึ้นไปครับ สูงประมาณ เกิน แบบประมาณ ให้สูงประมาณ สี่ห้า บล็อกนะครับ แล้วทำเป็นห้องเล็กๆ จากนั้นเนี่ยก็ มองจากด้านล่างนะครับ แล้วก็ต่อ command ลงยาวลงมานะครับ สามอันนะครับ อ่า ก็จะเป็นห้องแบบนี้ แล้วก็จะมี command ต่อลงมา สามอันนะครับ อ่า command แรกก็คือ repeat need redstone นะครับ อ่า ก็คือ tag at ar เท่ากับสี่ remove murder ก็คือเมื่อคุณ แบบ คุณตายในในเกมแล้วใช่ไหมครับ คุณก็จะมาเกิดที่นี่ แล้วก็คำสั่งนี้จะช่วยในการลบแท็กออกนะครับ อันนี้ก็ ลบแท็ก murder ออกนะครับ command ที่สอง chain always active อันนี้ก็คล้ายกันนะครับ แต่อันนี้เป็นลบแท็ก เอ่อ normal ก็คือลบแท็กคนธรรมดาออกนะครับ ต้องลบ ต้องลบให้หมดนะครับ ทั้งสองอย่าง เราไม่รู้ว่าคนที่ตายเนี่ย เป็นฆาตกรหรือว่า ไม่เป็นนะครับ เราก็ต้องลบทั้งสองอย่าง แล้วก็ command สุดท้ายคือ chain แล้วก็ always active ก็จะเป็นคำสั่ง teleport นะครับ ไปที่ ศูนย์สี่ศูนย์ ก็คือ หลังจากลบแท็กเรียบร้อยเนี่ย เราก็จะพาผู้เล่นไปยังจุดเกิดเดิมนะครับ ก็คือ ศูนย์สี่ศูนย์ นะครับ ก็คือตรงนี้ อ่า ก็คือพอตายในเกมปุ๊บ ผ่านการลบแท็ก แล้วก็วาร์ปมาตรงจุดเริ่มต้นนะครับ อ่า จุดเกิดดั้งเดิมนะ อ่า แล้วก็เวลาตั้ง เวลาตั้งจุดเกิดดั้งเดิมนะครับ เผื่อคุณไม่รู้นะ ก็ใช้คำสั่ง set world spawn นะครับ set world spawn และตามด้วยอันนี้เลย หรือตามด้วยพิกัดก็ได้ครับ ศูนย์ ศูนย์สี่ศูนย์ อ่า นี่ ศูนย์สี่ศูนย์ ก็คือทุกคนที่เข้ามาในแมปนี้ก็จะมาเกิดตรงนี้นะครับ อ่า แล้วก็เวลาเริ่มเกมเนี่ย เราก็จะ spawn point ให้ทุกคนที่ตายเนี่ยมาเกิดตรงนี้แทนได้ครับ อ่า โอเค อ่า ห้องนี้ยังไม่เสร็จนะครับ คุณต้องวางแป้นเหยียบหินด้วยนะครับ อ่า วางปึ๊บ อ่า อ่า แล้วก็อย่าลืมจำพิกัดด้วยนะครับ อันนี้สิบ พิกัดสิบสอง เก้าสิบ อ่า เราก็จะมาใส่ใน command สุดท้ายนะครับ เป็น spawn point at a สิบสอง เก้าสิบ ก็เป็นการตั้งจุดเกิดให้ทุกคนมาเกิดตรงนี้นะครับ อ่า แล้วพอ พอคนเหยียบก็ ก็จะมาวาร์ปมาที่ตรงนี้ แล้วก็ได้รับการลบแท็ก และก็จะไม่ติดสถานะใดๆนะครับ อ่า เท่านี้ก็เรียบร้อยสำหรับ command เริ่มเกมนะครับ อ่า เรามาดู command reset เกมนะครับ ก็คือถ้าเราอยากเริ่มเกมใหม่เนี่ย เราต้องกด reset นะครับ command แรกก็จะเป็นเคลียร์ของนะครับ เคลียร์ เป็น command ธรรมดา clear at a iron sword ก็คือเคลียร์ดาบนะครับ อ่า เคลียร์ดาบเหล็กจากฆาตกร แล้วก็ command ต่อไปคือ chain always active ก็จะเป็นการทำลายไอเทมบนพื้นนะครับ เผื่อว่ามีใครเนี่ย เขาทิ้ง ทิ้งดาบเอาไว้บนพื้นนะครับ ถ้าเราไม่เคลียร์ไอเทมเนี่ย อาจจะมีคนไปเก็บได้นะ ก็ต้องเคลียร์ด้วยนะครับ command ต่อมา chain always active อันนี้ก็คือ ที พี at a ศูนย์สี่ศูนย์ นะครับ ศูนย์สี่ศูนย์ นี่ก็คือพิกัดจุดเริ่มต้นนะครับ พิกัดในแมป พิกัดแบบเริ่มต้นเลย ก็คือ reset เกมก็พาทุกคนเนี่ยมาที่ล็อบบี้เลยนะครับ แล้วก็ command ต่อมา Chain always active อ่าคำสั่งก็จะเป็น clear effect ทุกคนเลยนะครับ เผื่อมีเอฟเฟกอะไรพิเศษ เราก็ต้องเคลียร์ออกให้หมดนะครับ อ่า แล้วก็ command ต่อมา tag at a remove murder ก็คือลบแท็กทุกคนนะครับ ลบแท็ก murder ฆาตกรออกทุกคนเลย chain always active แล้วก็ command สุดท้าย ก็จะเป็น chain always active เหมือนเดิมนะครับ ก็คือ tag at a remove normal ก็คือลบแท็กทุกคนนะครับ ลบแท็กคนธรรมดาออก ก็มีลบแท็ก murder ออกก็ต้องลบแท็กคนธรรมดาด้วยก็คือ reset ใหม่ทุกอย่างเลยนะครับ ก็ต้องลบทุกอย่างเลยนะครับ มันจะมีอีกสอง command นะครับ อันนี้เป็น command title ธรรมดาเลย ก็เป็นแบบกดแล้วก็จะแสดงฆาตกรชนะ อันนี้ก็คนธรรมดาชนะนะครับ อ่า command ก็ง่ายๆเลยนะครับ ก็จะเป็น title ธรรมดาเลย title at a title แล้วก็ตามด้วยคำนะครับ คำเราก็เขียนได้ตามใจชอบเลย อ่า แล้วก็ title at a title คนธรรมดาชนะ นี่ครับ ก็เหมือนเดิม โอเค อ่า แล้วก็ที่สำคัญนะครับ เพื่อให้ command block เนี่ยทำงานทั่วทุกพื้นที่นะครับ ก็จะใช้คำสั่ง ticking area as circle แล้วก็ สี่ นะครับ ตัวหนอนนี่คือพิกัด พิกัดที่เรายืนอยู่ หรือว่าพิกัดที่ใกล้ command block นะครับ ก็ประมาณนี้ก็ใช้ได้นะครับ แล้วเราก็กดใช้สร้าง ticking area ได้เลย ทีนี้ command ก็จะทำงานทั่วทุกพื้นที่ถึงแม้ ถึงแม้ว่าคุณเนี่ยจะสร้างแมปไว้ไกลมากแค่ไหนนะครับ command เหล่านี้ก็จะยังทำงานอยู่นะครับ อ่า ก็ทั้งหมดก็มีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับ command ฆาตกรแบบง่ายๆ ควบคุมได้ด้วยตัวเองนะครับ ถ้าใครอยากรู้ว่ามันเล่นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ stream เอาไว้นะครับว่า ว่าผมเนี่ยเคย stream map นี้ แล้วก็เปิดให้คนเข้ามาในออมเล็ตแล้วก็มาเล่นใน map นี้นะครับ บางทีผมก็อาจจะพูดไม่เข้าใจนะครับ ก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะ โอเค ถ้างั้นผมขอลาก่อนนะครับ สวัสดีครับทุกคน